ยังมีผู้สูญหายอยู่ ตามไปนะครับตก169 รายครับ คนหาย
ตอนนี้ยังตามหาอยู่ 34 ราย นะครับ ยังไม่รู้ชะตากรรมนะว่าเป็นยังไง ครับ ส่วนคนที่ นี่ก็หาออกมาได้60 รายแล้วที่เป็นเคสดำเนาะ9 คนก็เป็นเคสเขียว ยังเยอะอยู่เลยนะ ขนาด เหลือแค่หนึ่งชั้น โอ้เหล็กนะครับเหล็กเส้นนะฮะ อ้าวมาอีกหนึ่งคันนะครับรถไฟกระพริบมาจากไกลเลยฮะ เราจะวิ่งไปจอดไหนรอดูกันครับ รถฉุกเฉินนะ อ๋อ รู้สึกว่าจะมีผู้ใหญ่มา เป็นรถนำขบวน โอ้โหครับรถนำขบวนมาครับ อ๋อไม่ใช่ครับรถลิงมาแล้วครับ มาครับวิ่งเข้าไปแล้วครับทุกคนครับวิ่งเข้าไปแล้วครับ เข้าไปรับอะไรครับ ปึ๊บ วิ่งเข้าไปแล้วครับ ครับวิ่งเข้าไปแล้วครับ เสียโป้มาอ๋อแล้วครับพี่สมัย นี่ครับวิ่งเข้าไปแล้วฮะ อ๋อเห็นไหมฮะ โอ้จริงครับมารับจริงด้วย อ่ะซูมไม่เท่านี้ฮะ เอาเปลงแล้วครับเอาเปลงแล้วฮะ รถเข็นลงแล้วฮะ อ้าว นี่ฮะเอารถเข็นเข้าไปที่ใต้ตึกนะ ครับ อยู่ข้าง รถเครนสีเขียว สวัสดีครับพี่นันทา ขอบคุณครับพี่นันทาครับผม พี่นันทาไปหมู่บ้านช้างไหมครับ ผมว่าคงไม่ใช่ไปรับกู้ภัยที่เป็นฮิสโตรกนะ ครับนี่ฮะ ตอนนี้เท่าที่ดูนะครับก็ กำลังปฐมพยาบาลนะ ปฐมพยาบาลเอา เปสนามลงไปปูแล้วนะครับแล้วก็ กำลังปฐมพยาบาล เดี๋ยวโอนรางวัลไปให้นะคะโอ้ขอบพระคุณครับพี่ ขอบพระคุณอย่างสูงเลย พอดีน้ำมันรถหมดพอดี เจ้าหน้าที่เป็นลมแน่เลยโอ้ครับผม เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ว่าดูจากภาพก็ตอนนี้ กำลังปฐมพยาบาลอยู่นะ เอาตอนนี้กำลังปฐมพยาบาล อยู่นะครับ ก็มีเปลสนามเนาะ ที่ยกลงไปเมื่อกี้นะครับ เสียงรถดังมาแต่ไกลเราก็ตกใจทุกทีเขาวิ่งผ่านนะ แต่รอบนี้เขาวิ่งเข้ามาในไซต์งานก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ อีกพักพาเพื่อนมาทานอาหารค่ะอ๋อเลยครับผมได้ครับผม สุดยอดเลย พ่อหนูยังความดันขึ้นเกือบ200ใช่ครับถ้าอากาศร้อนๆ เอาตอนนี้เจ้าที่กำลังยกนะฮะ ยกขึ้น รถไปแล้วสรุปไม่ใช่ร่างนะครับ เป็นน่าจะเป็นกู้ภัยหรือเปล่า ที่เจ้าที่ที่เขาทำงานอยู่ป่ะ ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้ผมเดาไม่ถูกเหมือนกันว่าเป็นใครนะ เอา น่าจะเป็นเจ้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่หรือเปล่านะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ใช่ครับเป็นเจ้าที่ที่ปฏิบัติงานครับเพราะว่าดูละ เห็นคนละ เป็นเจ้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่นะครับไม่ใช่ร่างที่อยู่ข้างในนะฮะ อาจจะเกิดอาการร้อนหรือว่าเกิดอาการ ลมแดดหรือยังไงไม่ทราบเนาะ ตอนนี้เจ้าที่ในรถดีมารับ ไปดูแลแล้วนะครับไปโรงพยาบาลแล้ว เป็นเจ้าที่ที่ปฏิบัติงานนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนนะช่วงนี้อากาศร้อนมาก แล้วก็ การทำงานต่างๆอย่างที่บอกเนาะก็ต้องแข่งกับเวลาแต่ว่าเราก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพเนาะเรื่องสุขภาพถ้าใครไหวก็ นะจริงๆแล้วเนี่ยการทำงานก็อย่าอยู่ในที่แจ้งนานสัก 15-20 นาทีถ้าเป็นช่วงกลางวันเนาะ15 นาที เข้ามาพักแล้วก็ ออกไปอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าช่วงนี้แดดแรงมากนะครับ เป็นทีมที่ปฏิบัติการช่วงกลางวันวันนี้ครับทุกคนครับ เจ้าที่ก็ รับไปแล้วเนาะไปโรงพยาบาลก็ขออย่าให้เป็นอะไรมากมายต่างประเทศก็จะมีอะไรนะมีชุดคลุมที่เป็นชุดกันความร้อนใช่ไหมฮะ แต่ของไทยตอนนี้ยังไม่มีใครคิดค้นนะ คือเขาจะมีชุดอะไรสักอย่างเนี่ยเพราะว่าผมเคยถามพี่อะไรนะพี่นายพี่นายแกไปทำงานอยู่ที่ อะไรที่ว่ามีทะเลทรายเยอะๆ เขาบอกเขาจะมีชุดกันความร้อนแล้วก็เอาน้ำแข็งใส่เข้าไป แล้วเอาผ้าขนหนูชุบน้ำเข้าไปอะไรมันจะเย็นทั้งวันเขาว่างั้น แล้วก็เวลากลางวันก็จะพักประมาณ2 ชั่วโมงให้นอนเต็มที่เลยเปิดห้องแอร์ให้นอนอะไรเงี้ย แต่ว่าของเมืองไทยตอนนี้มันเหมือนกับว่า มันเริ่มร้อนขึ้นทุกปีเนาะ เริ่มร้อนขึ้นทุกปีแล้วพออากาศร้อนแล้วก็ ยังไงล่ะเราก็ยังใส่เสื้อผ้าธรรมดาอยู่ พออากาศร้อนเนี่ยมันเหมือนกับว่า อย่าง ทำงานอย่างเงี้ยนะผมเข้าใจได้ว่าเนี่ยอย่างด้านหน้าเนี่ยมันเป็นลานปูนเนาะมันจะมีความร้อนแบบอบอ้าวครับ นั่นแหละ มันจะแบบแบบ บางทีก็โอ้โหไม่ไหวเหมือนกันนะมันร้อนมาก นะ ผมก็อาศัยนี่แหละฮะ ห้าง JJ มอวิ่งเข้ามาอบนะเวลาร้อนๆไลฟ์สดอยู่ วันนี้ร้อนโคก JRB คุณสตาร์นอต ออกแดดเหมือนอยู่ใน หนังดิดดิกแรดดิกใช่ครับผม ใครเป็นอะไรครับเจ้าที่ครับเป็นน่าจะเป็นลม น่าจะเป็นลม เพราะว่าแดดแรงมาก อยู่กลางกองทรายกองปูนนะ กลางแจ้งแดดแรงมากทำให้ หลายคนก็อย่างที่บอกส่วนมากเนี่ยคือจะเป็นคนที่แบบ หนึ่งคนที่เป็นความดันสุขภาพคือเป็นคนที่เป็นความดันสูงอยู่แล้วเวลาออกกลางแจ้งเนี่ย นะพออากาศร้อนมันเหมือนกับว่ามันจะดันขึ้น นะดันขึ้นบางทีถ้ารู้ตัวทันวิ่งออกมาหาน้ำ อยู่ในที่ร่มเปิดพัดลมอยู่ที่อากาศถ่ายเทเนี่ยก็จะโอเค นะฮะนอนราบไปประมาณนี้ เมื่อกี้ก็น่าจะเป็นลมแดดนะครับ หรือ heat stroke อันนี้ไม่ทราบนะครับผมเดาเฉยๆนะครับเพราะว่าเราก็อยู่ข้างบนเนาะไม่รู้